นะครับ มาติดตามเรื่องของเพนกวินพริษฐ์ ชีวารักษ์นะครับเมื่อวานนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านเป็นผู้เปิดเผยเนี่ยนะครับว่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ได้ตัดสินใจส่งตัวเพนกวินพริษฐ์ ชีวรักษ์เข้ารับการตรวจรักษาที่รามาธิบดี เพื่อจะให้สารอาหารทางหลอดเลือดและส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหาร หลังจากที่เพนกวินแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยถ่ายออกมาเป็นเลือด ขณะที่ในเวลาต่อมาเนี่ยน้องไบรท์
ทางว่าที่ร้อยตรีธนกฤตก็เปิดเผยเพิ่มเติมนะคะว่าต้องขอชี้แจงเพื่อไม่ให้เข้าใจผิดต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าที่ส่งตัวคุณเพนกวินไปที่รามาเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีการนำเสนอข่าวว่าคุณเพนกวินเนี่ยถ่ายเป็นเลือดอันนี้เนี่ยพยาบาลไม่ได้ตรวจพบแต่คุณเพนกวินเป็นคนชี้แจงกับพยาบาลเองว่าอ่อนเพลียและมีการขับถ่ายปนเลือดออกมาพยาบาลก็เลยแจ้งกับแพทย์ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แพทย์สองคนของโรงพยาบาลจึงลงความเห็นว่าต้องส่งตัวคุณเพนกวินไปตรวจกับแพทย์เฉพาะทางจะได้ส่องกล้องว่ามีแผลในกระเพาะอาหารจนถ่ายออกมาเป็นเลือดหรือไม่
นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะดุลพินิจของแพทย์จะเป็นผู้ตัดสินใจต่อไปนะครับว่าแพทย์รามาธิบดีที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เมื่อตรวจดูแล้วจำเป็นต้องรักษาตัวอย่างไรหรือไม่จะใช้เวลากี่วัน และนี่เป็นภาพตอนที่พาเพนกวินไปที่รามาธิบดี
ก็นั่งอยู่บนรถเข็นใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็มาประกบค่ะร่างกายก็ดูซูบผอมอย่างเห็นได้ชัด
เช้าวันนี้รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ชี้แจงเพิ่มเติมเนี่ยน้องไบร์ทหลังจากที่เพนกวินเนี่ยน้ำหนักตัวลดลงหลังจากเจ้าตัวตัดสินใจอดอาหารตั้งแต่ สิบหก มีนาคม น้ำหนักตัวเนี่ยลดลงไปหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเนี่ยเหลือ เก้าสิบสี่จุดห้า กิโล
ค่ะ
เช้านี้เนี่ยท่านรองอธิบดีว่าไงฮะ
ท่านทางกรมราชทัณฑ์นะคะบอกว่าถ้าย้อนไป สามสิบ เมษายนตอน เจ็ดโมงครึ่งคือไปตรวจร่างกายประจำวันพบว่าคุณเพนกวินเนี่ยอ่อนเพลียเริ่มดื่มน้ำเกลือแร่ได้น้อยลงปวดที่บริเวณให้สารอาหารทางหลอดเลือดดำก็เลยต้องถอดสายน้ำเกลือออกแล้วก็ประสานแพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปตรวจอาการเพิ่มเติมนะคะก็เห็นว่าอ่อนเพลียริมฝีปากแห้งปวดแสบในท้องบางครั้งแล้วก็มีการให้ข้อมูลว่าถ่ายปนเลือดเมื่อสี่วันก่อนคุณหมอก็ตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นพบว่าเกิดจากการอดอาหารเป็นเวลานานแล้วก็ลงความเห็นว่าควรจะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน